ตั้งใจจะลงไปข้างล่างนะ เปิดประตูมาฝนตก ไม่ลงดีกว่า ส่องให้ดูข้างหลังนะ ดูสิ ปีนี้นะเพื่อนๆนะ ต้นซีรีนนะไม่ค่อยออกดอก ไม่เข้าใจเหมือนกัน ที่บรัสเกไรโฟสก็ไม่ออกนะ เนี่ย ต้นนี้ก็ไม่ออก ไม่น่าเชื่อเลย ปีที่แล้วนี่โห ดอกเต็มต้นดอกเยอะมาก อันนี้สงสัยว่าขี้ฝุ่นนี่มาจากไหน คุยไปหันไปเห็นขี้ฝุ่นแล้วตกใจเพื่อนๆ เนี่ยขี้ฝุ่นทั้งนั้นเลย เนี่ย สงสัยจะมาตอนก่อนที่ฝนจะตกอ่ะ เพราะว่ารถ10 ล้อวิ่งขนไม้เยอะมากเลยถนนหน้าบ้านฝั่งนู้น เสียงนกร้อง ก็จะพาลงไปดูต้นพลุมมาสักหน่อยมีลูกติดหรือเปล่า ไม่ไป <laughs> ฝนตก ลงไปทาสีก่อน ยังไม่เสร็จเพื่อนๆยังข้างล่างยังมีอีกเยอะเลยที่ต้องซ่อมแซมอ่ะ ก็ตอนนี้ลุงลงไปเริ่มก่อนแล้วก็ทาสีไปงัดตรงนั้นแงะตรงนี้ไปแล้วก็ ส่วนนอกบ้านเนี่ยก็จะมีไหมที่วางแผนไว้กับลุงนะ เห็นไหมข้างบ้านเนี่ย ก็จะทาขอบหน้าต่างนั่นนะก็จะทำไม่ได้ทำใหม่หรอกคือขัดแล้วก็ทาสีใหม่ ส่วนตรงไอ้ดินหรือพลาสติกดำๆเนี่ย ก็จะซื้อดินแล้วก็มาใส่ให้รอบตัวบ้านเลย ให้มันสูง ให้ดินตรง ให้บริเวณข้างบ้านเนี่ย สูงกว่าหญ้าน่ะ เวลาฝนตกมาน้ำจะได้ไม่ซึมลงชั้นล่าง เขาบอกมาว่าอย่างนั้น คนบ้านนี้นะ นั่นแหละก็เลยเอาหน่อย พอโรยดินเสร็จใช่ไหม น่าจะฟางประมาณสัก50 เซนออกจากตัวบ้าน หลังจากนั้นก็จะซื้อหินดำๆอะมาโรยรอบอีกทีหนึ่ง เรื่องของเรื่องนี้ก็คือว่าฝั่งนี้เหมือนกันนะ รอบบ้านเลยนะที่มีโครงการว่าจะทำโอ้ยข้างบ้านอยู่ตรงไหนแล้วคือดูยากแต่ละอ๋อโน่นโน่นข้างบ้าน คือป้าเนี่ยขี้เกียจถอนหญ้า ถ้าสังเกตดีๆข้างบ้านนะ มันขึ้นไวมากเลยอ่ะ นี่กลับไปตอนวันไหนเนี่ย ดูหญ้านะ ไม่ลงให้ดูอย่างนี้แหละ กลับไปตอน ป้าทำงานวันอังคารกลับวันจันทร์ กลับวันจันทร์วันนี้วันเสาร์มาเมื่อวาน กี่วันนะตีสักอาทิตย์หนึ่ง ยาบอกคืบแล้วอ่ะมันโดนฝนไง ถ้า วันจันทร์นี้ ถ้าฝนตกอย่างนี้ก็ตัดไม่ได้นะ ก็ต้องทิ้งไว้อีกอาทิตย์หนึ่งแล้วค่อยมาตัดคงจะเกือบหัวเข่าแล้วนะแค่นี้ก่อนนะช่วยงานลุงก่อน